สวัสดีทุกคนกับเช้าวันที่สอง ของการมาเที่ยวที่ภูทับเบิกนะครับ วันนี้ก็มีแบบ ทะเลหมอก จางๆโปรยๆ ไม่ถือว่าแบบหนาแน่นมาก เพราะว่า เมื่อคืนฝนมันตกค่อนข้างเยอะนะครับ ตกทั้งคืนเลย เดี๋ยวสู้เดี๋ยวสู้นี่เขาฝนมาอีกแล้ว พระอาทิตย์ ตอนนี้ก็ ถูกเมฆบังไปหมดเลย ตอนนี้สว่างนะทุกคน มันเป็นเวลาประมาณหกโมงเกือบห้าสิบละ สว่างไว แล้วก็อากาศดี สำหรับวันนี้เนี่ยเราอาจจะ แวะอุทยานภูหินร่องกล้า แล้วก็ วัดผาซ่อนแก้ว เราจะเรียกไม่ถูกหรือเปล่านะ ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเข้าที่พัก อี พี นี้คงที่คนดูคงเป็น อี พี ที่สองนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วย คลิปค่อนข้างยาว หรืออาจจะไปแบบวัดที่เดียวก็ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวตอนนี้ต้องเตรียมตัวเก็บของแล้วก็ลุยทาง ที่เราขึ้นมาตอนแรกกันนะครับ แค่นี้ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายไทม์แลปมาให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ สักสิบวินะ โอเค บ๊ายบาย เรามาดูอาหารเช้ากัน ข้าวต้มหมูร้อนๆ นี่อันนี้ก็เป็นเทียมเจียวซอสแม็กกี้ แล้วก็ไข่ นะครับ กับบรรยากาศ บรรยากาศแบบนี้เลย ทุกคน ตอนนี้ก็ ใกล้ได้เวลาเดินทางของเราแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยจริงๆครับ ผมกลัวมากตอนนี้ แต่ก็ต้อง ใจดีสู้เสือ ไม่ประมาท ครับ มีสติตอนลงนะ ก็ ไปเดินทางกันดีกว่า ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ เราเราโอเคอยู่ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดผา ซ่อนแก้ว เออพระธาตุผาซ่อนแก้ว ที่เขาค้อแล้วนี่มีการก่อสร้างอันนี้อันนี้ไม่ได้เข้าไปดูเลยเขาก่อสร้างหรือเปล่า คนน้อยอะโชคดีมาวันมาวันธรรมดา นี่จะถ่ายรูปให้ทุกคนดูหมอกกำลังมา ไปถอดรองเท้า เข้ามาที่วัดเรื่องถอดรองเท้านะเดี๋ยวหามุมถ่ายรูปไปทำหน้าปกคลิปก่อนดีกว่า ทุกคน แบตเราเหลือน้อย ก็ตอนนี้ถึงวัดแล้วเดี๋ยวคงหาอะไรกินที่วัด แล้วก็สายๆคงเข้าที่พัก เดี๋ยวเก็บวิวมาให้ดูนะ คนน้อยสบายใจเที่ยวชิวๆ เราจะไปเซเว่นที่เขา บอกบอกนะว่ามันสวยที่สุดในประเทศไทยนะอยู่ที่เขาค้อ นึกว่าอยู่ตรงไหนคือเซเว่นนี่อยู่หลังวัดเลย หมอกกำลังมีนะน่าจะสวยวันนี้ นี่คุณเซเว่นเขาค้อ เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินข้างในเปิดปะเนี่ย เปิดปะ น่าจะเปิดโอเค ไปกินขนมจีนกันดีกว่า มีแวะกินขนมจีนข้างเซเว่นทุกคน คนไม่มี ไม่จริงเอารถมาจอดนี่ก็ได้นะถ้ากินละเออนึกว่าเสียเงินเจ็ดสิบ ถ้าใครมาก็จอดตรงนู้นเลยไม่ต้องขับเลยไปแบบผม คลิปแล้วผมดูแล้วว่า เขาอะ ไปจอดลานรถลานของลานวัดคือมันไกลมาก ใครมาก็นะยี่สิบบาทเองจอดเลยไกลๆเดินเอา รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
ชอบมันไหน
น้ำพริก
อืม โอเค เซเว่นมันเข้าตรงไหนวะ มันเปิดปะเนี่ย ลองลงไปดูว่ามันเปิดได้ปะ นี่เราอยู่ในเซเว่นนะทุกคน อยู่ในเซเว่นแล้ว วิววิววิว ป่ะ นี่เราก็ไปซื้อ ขนมขบเคี้ยวหมูกรอบแคบหมูกิน ว่าจะรอหมอก คงไม่รอแล้วพี่เขาบอกว่าวันนี้แดดเพิ่งเปิดสองวัน สองวันก่อนปกคลุมไม่ได้หมอกขาวไปหมดเลย แต่เห็นหมอกพอแล้วมั้ง
อืม
เออพอละ ก็เดี๋ยวไปหาซื้อของกินกันดีกว่า อันนู้นโลอะไรครับ
แมว
<laughs>
บูลลี่น้องแมว
นอนสบายเลย
แล้วสตรอเบอรี่น่ากิน
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่พักกันใหม่แล้ว ก็เดี๋ยวไปหากาแฟกินแล้วก็เดี๋ยวเช็คอินเข้าที่พักกันดีกว่า สำหรับที่พักของเราวันนี้ เออ นี่เลย คืนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะทุกคนจะเป็นวิวที่มองเห็นป่า ก็สวยดี มีอาหารเช้าด้วยนะครับ นี่ก็เดี๋ยวมาเตรียมของเย็นหมูกระทะเหมือนเดิมแหละ เมื่อวานเล่นเอาเกือบแย่เหมือนกัน มาเก็บของดีกว่า วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่เพชรบูรณ์นะทุกคน พรุ่งนี้เช้าก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ วันนี้มันคงไม่มีแบบวิวอะไรทุกคนดูไม่มาก มันมีแค่แบบธรรมชาตินิดๆหน่อยๆตรงที่พัก เย็นนี้ก็เหมือนเดิมหมูกระทะ ว่าจะไม่กินแล้วก็เอาซะหน่อย <laughs> ทุกที่เราขาดหมูกระทะไม่ได้เลย กินทุกที่ ที่ไปตั้งแคมป์หรือว่าไปเที่ยวมอเตอร์ไซค์ สำหรับใครที่ กำลังที่อยากจะใช้ชีวิต แบบเที่ยวแบบผมนะ อย่ารอเวลาเที่ยวเลย เพราะว่า เวลามันก็ไม่รอเรา แล้วเราก็ ไม่รู้มีเงินเยอะวันนั้นจะเที่ยวไหวหรือเปล่า เที่ยวไปเถอะ สนุกกับชีวิตบ้าง ก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวกินหมูกระทะกันตอนเย็นทุกคน ตอนนี้พี่ก็เอาหมูกระทะมาเสิร์ฟให้เราแล้วนะครับทุกคน ในราคากี่บาทนะ
สี่เก้าศูนย์
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย หมู หนึ่งจาน แล้วก็ผัก อันนี้เตาใหญ่ด้วย น้ำซุป มีแค่นี้เลย แล้วก็เขาติดไฟให้แล้ว แล้วก็จะติดเองซะหน่อย ก็ไม่เป็นไร ใช้แก๊ส ใช้แก๊สถุง เดี๋ยวก็รอมันละลาย แล้วก็ให้ไฟมันติด เราค่อยตั้งเตาหมูกระทะกัน
ดึงออกหมดแล้วป่ะ
อืม มาตาแล้วนะ
สวยมาก
ท้องฟ้าสวยมากทุกคน สวัสดีวันสุดท้ายของการเดินทางทุกคน วันนี้ก็รอข้าวมาส่งแล้วเราก็ กินข้าวเดี๋ยวจะเดินทางกลับ กรุงเทพกันเลย อากาศไม่ดีเท่าภูทับเบิก แต่ก็ลมก็เย็นตลอด ก็ พักผ่อนได้ ใครมีเวลามาเที่ยวก็มา เขาค้อก็ได้ อยากไปเที่ยววิวสวยก็ขึ้นภูทับเบิกไปเลย ก็แค่นี้ทุกคน เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เดินทางกันดีกว่า